สติเนี่ย เปรียบเสมือน สติแปลว่าตรึงตรึงเอาไว้ นะ มาสเตอร์เคยเปรียบเทียบสติเหมือนเชือก เชือกเส้นหนึ่ง เนี่ยไอ้เชือกตัวเนี้ยที่เราเอาไปผูกวัวไว้ ผูกวัวไว้ นะ ไอ้วัวเนี่ย เปรียบเสมือน อารมณ์ของจิตนั่นแหละ เนี่ยวัวตัวเนี้ย วัวคือจิตแหละอะ วัวเนี่ยคือจิตใช่ไหม ไอ้สติเนี่ยคือเชือกเชือกที่ผูกวัวไว้ ทีนี้มันก็มีไม้หลักอันนึงอะหลักอันนึงอะที่ เชือกต้องเราไปผูก ให้วัวมันอยู่กับหลักอย่างเงี้ย ไอ้ตัวหลักเนี่ยถือว่าเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ของจิต อารมณ์ของจิตอย่างเช่นเราต้องการอารมณ์เป็นอะไรอารมณ์เป็น MSR เป็นอารมณ์เนี่ยสมมุติเรามี MSR เป็นอารมณ์ MSR ว่างเนี่ยใช่ไหม พอใจเราไป วัวเนี่ยมัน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 จะจะถอยออกจากหลักเรื่อยแหละมันมันไม่อยู่กับหลักหลักอ่ะ พอมาถอยหลักจับมันก็เจอสติจับไว้สติมันดึงไว้ สติดึงวัวก็เข้าหลักสติดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาวัวก็เข้าหลักใช่ไหม ทีนี้พอมีสติบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสมาธิถูกไหม วัวพอเป็นสมาธิวัวมันไปไหนละมันอยู่อยู่นอนอยู่กับหลักเลย นอนอยู่กับที่เลยแล้วนอนอยู่กับอารมณ์ของ MSR นอนอยู่กับความที่มันว่างๆอะไร ก็คือจิตมันจะไม่ไปไหนมันจะมาอยู่กับความว่าง มันมันจะจะมีความว่างเนี่ยอยู่ตลอดใช่ไหมเพราะว่า พอมันมีสมาธิกับสติมันเสมอกันอ่ะ อันนี้มาสเตอร์ก็พูดถึงเรื่องของอินทรีย์ อินทรีย์คือความ ความที่มัน เป็นใหญ่ความเป็นหัวหน้าเนี่ยอินทรีย์นะ แต่เรื่องของอินทรีย์ห้าเนี่ยมันมันก็ อินทรีย์ห้าเนี่ยกับพละห้าเนี่ยสังเกตว่ามันตัวเดียวกัน อันนี้เรามาพูดเรื่องอินทรีย์กันนิดหนึ่งนะ ก็คือ อย่างอินทรีย์ห้า มันก็มีศรัทธา มีความเพียรความระลึกได้ความตั้งมั่นความเข้าใจ มัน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  มันก็มีเหมือนกันมีศรัทธามีวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยใช่ไหม อินทรีย์ห้า ฉะนั้น ในอินทรีย์ห้าเนี่ย ศรัทธาในอะไร ศรัทธาตัวแรก ศรัทธาในเรื่องของธรรมะต่างๆเนี่ย ก็คือ ศรัทธาในองค์ธรรมศรัทธาในโพธิปัจจยธรรมในเรื่องของความเพียรเพียรอะไร เพียรระวังไม่ให้อกุศลเข้ามาเพียรละบาปทั้งหลายเพียรทำกุศล เพียรรักษากุศลใช่ไหม ความตั้งมั่น ความระลึกได้ระลึกได้ในอะไรระลึกได้ในเรื่องของสติสติสติความระลึกได้ระลึกได้อะไรระลึกเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมอันนี้มันเรื่องของสติปัฏฐานสี่ ตั้งมั่นในอะไร ตั้งมั่นคือ มีสมาธิ ตั้งมั่นในเรื่องของฌานต่างๆ แล้วก็ปัญญาปัญญาเข้าใจอะไรปัญญาเข้าใจอริยสัจสี่ ตรงเนี้ย ถ้าอินทรีย์ห้าเนี่ยมันมันเสมอเสมอกันทุกอย่างนะ มันเท่ากันเป๊ะเมื่อไหร่นะ แต่พละห้าเนี่ยถ้าอินทรีย์แต่ละตัวแต่ละตัวมันเท่ากันพละห้าก็จะเป็นพละแปลกำลัง ไอ้ไอ้ไอ้ทำห้าตัวเนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิเนี่ยมันก็จะเกิด กำลังจนถึงที่สุดของมัน มันก็ไปเจริญมรรคใช่ไหม เกิดเป็นมรรคจิตขึ้นมา นั่นแหละเราก็หลุดว่าง นั่นมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ